สวัสดีครับ สวัสดีนะครับผม เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมตอนนี้อยู่ที่ช่อง เสี่ยอาร์ม เจ โอ วัน Official นะครับผมตอนนี้นะครับผมอยู่ หน้างานรถแห่ไทรถแห่นะครับผม พอดีก็เพิ่งตื่นนะครับ <laughs> พอตื่นก็รีบมาเลย นะครับผม ตอนนี้อยู่ที่อำเภอหนองสองห้องจังหวัด ขอนแก่นนะครับพี่น้อง นะครับ ตอนนี้ก็ก็รถแห่ไทรถแห่กำลังแห่อยู่นะครับผม จะพามาชมบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะ นะครับไม่ได้มาหลายงานแล้วนะครับไทรถแห่ก็ ออกงานตั้งแต่ออกพรรษาก็มีงานเลยพี่น้องมีงานทุกวันนะครับ รถแห่ไทรถแห่เนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ นี่ตอนนี้เสียงรถอยู่ข้างหน้าแล้ว นะครับคนก็บักหลายพี่น้อง <laughs> ขอบคุณเจ้าภาพด้วยนะครับผมที่หามาเล่นเนาะนะครับเจ้าภาพน้องสองห้องนะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณ ทุกกำลังใจนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ไทยรถแห่ก็ มากันอย่างล้นหลามนะครับเดี๋ยวไปชมบรรยากาศข้างนอก สักแป๊บหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้องเบิ้ง <laughs> นะครับ คนหลายอยู่ดิพี่น้อง ลูกแก้วเตยก็อยู่ข้างบนเนาะนะครับ โอ้ยนู่นนะ คืออย่างว่าเนาะพี่น้องเนาะพอออกพรรษาแล้วนะครับหลายๆบ้านก็จัดบุญกฐินจัด งานบุญต่างๆเนาะพี่น้องเนาะ งานบวชงานทุกอย่างเนาะ เลือกมันได้เนาะพี่น้องเนาะนะครับนี่ อันนี้อยู่หลังรถแห่นะครับ คนเยอะคนเยอะนะครับวันนี้คนเยอะมากนะครับเดี๋ยวขับตามรถแห่ไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ ทุ่งนา <laughs> ขอบคุณพี่น้องนะครับมาให้กำลังใจไทยรถแห่กันเยอะแยะมากมายเนาะพี่น้องเนาะนะครับแล้วก็เดี๋ยวเสร็จงานเสร็จงานรถแห่เย็นนี้ก็จะไปต่อที่อำเภอคงโคราชเนาะอาจไม่ไกลกันมากนะครับประมาณชั่วโมงนิดๆก็ถึงแล้ว เนาะพี่น้องเนาะนะครับวันนี้ไป หาสาวน้อยเพชรบ้านแพงอีกเช่นเคยนะครับผม โอ้ตึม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 อยู่นะครับพรุ่งนี้ก็มีงานนะครับรถแห่ไทยรถแห่นะครับแล้วก็ อีกไม่นานนะครับของคอนเสิร์ตไทยรถแห่หน่วยที่หนึ่งก็จะมีงานเหมือนกันนะครับอ่าเป็นช่วงเนาะพี่น้องเนาะเข้าเข้าพรรษาไม่ค่อยมีงานนะครับออกพรรษาก็ มือมือสันวันดีเนาะพี่น้องเนาะนะครับโอ้ย คือคนแห่หลายแต่พี่น้องเพิ่ง นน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 นยาวมากขบวนยาวมากนะครับ ขบวนยาวมากจริงๆดูพี่น้องเอาดูนะ ยาวจริงๆ <laughs> ขอบคุณพี่น้องนะครับน้องสองห้องมากๆนะพี่น้องเนาะ นะครับผม โอ้บักลายบักลาย มวนมวนพี่น้อง ก็ครับผม เสร็จงานนี้ก็ไปต่อหมอลำต่อ <laughs> คิดฮอด หมอลำอีกแล้วนะครับ มารถแห่เนาะพี่น้องเนาะนะครับ ก็ช่วงนี้นะครับ ก็จะไปไปกับกับเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าช่วง หลังยี่สิบแล้วน่าจะต้องอาจจะได้ไปหมอลำน้อยลงนิดนึงแล้วพี่น้องเนาะแต่ก็ฝากเป็นกำลังใจเนาะทำคลิปให้ชมเรื่อยๆ นะครับ เพราะว่า อาจจะ มาดูช่วงแรกนะครับ เพราะว่าอ่าตอนนี้ หน่วยที่สองก็ ออกงานแล้วนะครับ ก็ต้องมาเช็คว่าอันไหนมันพร้อมไหมมันสนุกกับเจ้าภาพไหมมันโอเคกับเจ้าภาพไหมนะครับ เราก็เอาเจ้าภาพเป็นหลักเอา เสียงของเจ้าภาพเป็นหลักเนาะพี่น้องเนาะนะครับ แล้วก็ของสคริปต์ส่วนของหน่วยที่หนึ่งนะครับ ก็จะมาทำงานโชว์มากขึ้น นะครับ หน่วยหนึ่งมีงานวันที่ยี่สิบสองนะครับเจนออยเซนะครับ มีงานวันที่ยี่สิบสองตุลาอยู่ที่เชียงยืนเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ ก็ต้องเตรียมเตรียมการบ้านไปดีนิดนึงนะครับ ส่วน Carnation Band หน่วยที่สองคือออกงานตั้งแต่ออกพรรษาแล้วนะครับ มีงานทุกวัน นะครับ หน่วยที่หนึ่งก็ต้องไปทำการบ้านกันอีกนิดนึงเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ก็เรียกว่า อาจจะไปไปกับกลับเนาะพี่น้อง มีงานด่วนทางสาวน้อยก็เดี๋ยวไป ก็น่าจะไปไปกับกลับช่วงนี้เพราะว่า ถ้าเกิดเนี่ยผมกลับ เสร็จงานวันนี้อำเภอคงเนาะของหมอลำนะครับ ก็อาจจะได้กลับไปโคราชก่อนในเมืองโคราชเนาะพี่น้อง กลับไปเมืองโคราชก่อนนะครับ แล้วก็ รอซ้อมวงนะครับ ซ้อมวงหน่วยที่หนึ่ง แล้วก็ ไปเล่นเชียงยืนยี่สิบสองก็น่าจะได้เข้าไปหาบอสโจอีกนะครับยี่สิบสามก็มีนัดกันอยู่พี่น้อง นะครับ ก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจเนาะนะครับ ก็จะมาเรื่อยๆเลยพี่น้องนะครับ เพราะว่าหมอลำมันอยู่ในสายเลือดแล้ว <laughs> มาหาอีหลาคือเขานั่นแหละครับ ก็ต้องบอกกันว่าการมีมิตรภาพนะครับ มันดีที่สุดแล้วพี่น้องนะครับ ผมก็ไม่เคยเจอนะครับ คนที่เอ่อจะ คอยช่วยคอยอะไรตลอดแบบบอสโจ นะครับ ผม ก็ต้องขอบคุณบอสโจขอบคุณเสี่ยนนท์นะครับ ที่ ให้โอกาสน้องชายคนนี้นะครับ ได้ เข้ามา มีส่วนร่วมในสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็พาทำคอนเทนต์ต่างๆเนาะพี่น้องเนาะ ก็ ก็จะพาพี่น้องทำคลิปให้ดูเรื่อยๆตลอดเนาะนะครับ เดี๋ยวจะไปเนี่ยเดี๋ยวจบคลิปนี้ก็เดี๋ยวรออาจจะรอเลิก เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์ ทีมงานกันนะครับ เห็นว่าทีมงานวันนี้ น่าจะไป น่าจะไปดูหมอลำด้วยสักนิดนึงเพราะว่าพรุ่งนี้มีงานเช้าว่างั้นว่างั้นเลยว่าอยากไปเอาไปก็ไปเราไม่ได้ว่าอะไรกันอยู่แล้ว <laughs> นะครับของผมถามว่าซอดแจ้งไหมเดี๋ยวรอดูอีกทีนึงนะครับผมเดี๋ยวรอดู อยากซอดแจ้งอีกนะครับมันก็สนุกดีได้พี่น้องอาจจะอดหลับอดนอนหน่อยแต่บอกเลยว่าจวดคือเก่านะครับ พี่น้องล้นหลามมากๆนะครับอยากลงไปถ่ายให้แต่ว่ารถมันต้องเดินไปนะครับตอนนี้เสี่ยเอ็มกับผู้จัดการบอลนะครับอยู่ที่รีสอร์ทเดี๋ยวน่าจะออกมาแล้ว นะครับ ก็ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ให้กำลังใจ กันมาตลอดนะครับขอบคุณจริงๆขอบคุณมากๆขอบคุณจริงๆนะครับผมไม่คิดว่า เอา <laughs> ประกาศหาเสี่ยอาร์มแล้วแสดงว่าเห็นแล้วนะครับ ตอนแรกแอบมาได้นี่นะครับบางคนไม่ได้รู้นะครับว่าผมมานะครับผมไม่ได้บอกใครของดีต้องแอบมาเช็คนิดนึงนะครับว่าลูกเล่นลูกน้องเล่นโอเคไหมทีมงานเล่นโอเคไหม นะครับว่า เล่นเป็นยังไงโอเคกับเจ้าภาพไหมเพราะว่าผมก็ซีเรียสเรื่องเจ้าภาพนิดนึงเล่นหลุดเล่นอะไรนี่คือผมไม่อยากให้มันเป็นให้มันเกิดพี่น้องต้องเป๊ะ ไทรถแห่ต้องเป๊ะต้องชัวร์ต้องได้นะครับ ถามว่า บอกได้ไหมทีมงานทุกทีมงานทุกคนบอกได้นะครับอายุเยอะกว่าผมหลายปีเป็นคนเป็นสิบปีก็มี นะครับแต่ก็คืออย่างว่าเนาะ เราผู้บริหารนะครับ ก็ต้อง อันไหนบ่โอเคก็ต้องปรับคุยกันนะครับถึงจะคุยกันได้เนาะพี่น้องเนาะ นะครับหลายๆอย่างแต่คิดว่าทุกคนโอเคทุกคนโอเคนะครับฟังรับฟังตลอด รับฟังตลอดนะครับไม่มีใครดื้อไม่มีใคร อะไรนะครับก็ทำให้ผลงานออกมาดีหลายๆอย่างเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่า บริหารบริหารผู้เดียวไหมพี่น้องวงมีทั้งสองวงนะครับแล้วก็มีประมาณ สามสิบสี่สิบ ชีวิตนะครับ ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไป นะครับ <laughs> ถามว่าก็ไม่ได้กิ่งอะไรหรอกพี่น้องแต่ว่าคือได้มาทำตรงนี้แล้วเรา ทำขึ้นมาแล้วเราก็อยากให้เฮ็ดให้มันดีเฮ็ดให้มันสมกับที่เจ้าภาพเขาจ้างเนาะพี่น้องเนาะ นะครับผมถามว่าไทรถแห่แพงไหมไม่ได้แพงนะครับไม่ได้แพงนะครับรถแห่ไทรถแห่ก็มีคอนเสิร์ตไทรถแห่ก็มีศิลปินก็มีนะพี่น้องเนาะนะครับ เพลงดังก็พอมีนะครับอาจจะไม่ได้ดังเปรี้ยงป้างมากแต่ก็พอมีเพลงดังมีการแสดง ให้ดูให้ชมตลอดเนาะพี่น้องเนาะ นะครับก็ฝากพี่น้องนะครับ อ่า เอฟ ซี สุขุสุขคนนะครับก็ก็พูดที่ให้กำลังใจนะครับฝากรถแห่คันน้อยๆฝากชื่อเสียงลือนามไทรถแห่ไว้ด้วยนะครับผม ก็ต้องขอบคุณพี่น้องมากๆนะครับให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีมาตลอดนะครับขอบคุณ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี อีลา นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ก็ปิดวงเดี๋ยวรอดูนะปิดวงอาจจะได้เอาสิบสองล้อไป ปิดวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะก็ปีหน้านั่นแหละอีกหลายเดือนนะครับ อีกหลายเติบอยู่เพิ่งเปิดวง <laughs> ก็ไม่เป็นไรถึงตอนนั้นก็สิบสองล้อสิบพอดี ก็ไปคือเขานะครับ พี่น้องคบกันยาวๆนะครับ มิตรภาพนะครับ ผมมิตรภาพ เพราะว่าผมดีใจที่ได้มาช่วยงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยนะครับ แล้วก็คอลแลบกันหลายๆอย่างนะพี่น้องเนาะมันเกินมากกว่าเงินทองนั่นคือมิตรภาพนะครับถามว่าเออมาจังสั้นจังสี่รอนี่เราไม่ได้หวังอีหยังไหมพี่น้องเรามาเฮ็ดเราเฮ็ดสร้างบอสโจเราพาสร้างเราพาเฮ็ดตลอดนะครับผมแล้วก็ให้ความรู้หลายๆอย่างต่างๆเนาะพี่น้องเนาะประสบการณ์ต่างๆ เราก็ช่วยอันไหนที่เราช่วยบอสได้หลายๆอย่างนะครับคอยทำนู่นทำนี่ให้นะครับ ผมคิดว่าก็ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็โอเค คลิปนี้ก็อาจจะมีสาระจักนิดนึงนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจะทำคลิปตลกๆให้ชมเรื่อยๆดอก <laughs> ขอบคุณพี่น้องมากๆนะครับขอบคุณจริงๆนะครับที่ให้การสนับสนุนดีๆเสมอมาขอบคุณบ่อยไม่ใช่อย่างนี้พี่น้องบางทีซึ้งใจนะครับ เพราะว่าโอ้โหไม่คิดว่าจะมีคนดูเยอะขนาดนี้ ไม่คิดว่าจะมีคนติดตามเยอะขนาดนี้นะครับ ก็ต้องขอบคุณพี่น้องไว้ด้วย จริง ๆ นะครับผม โอเค เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็พี่น้องปังๆมันๆลำๆเรื่อยๆด้วยครับสำหรับคลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับ